ที่พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ทานไหล ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ท่อทานธรรม ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่พัฒนา ปรับปรุงอยู่ตลอดไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ ที่อยู่ด้วยธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นทาน BARAMI ศีล BARAMI เนกขัมมะ BARAMI ปัญญา BARAMI วิริยะ BARAMI ขันติ BARAMI สัจจะ BARAMI อธิษฐาน BARAMI เมตตา BARAMI อุเบกขา BARAMI เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประคับประคองดูแลรักษาตรวจตรา เพื่อให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่กันเป็นพี่น้อง ให้รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเองให้ซึ่งกันและกัน อยู่อย่างมีตัวตนสงบร่มเย็น ทำหน้าที่งานอาชีพเพื่อให้เกิดการรวบรวม รักษา ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ หล่อเลี้ยง รักษาตัวเอง ที่เกิดจากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ไม่ถูกหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ที่ปิดบังหลอกลวงยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม หลอกลวงว่ากิเลส เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสทำให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขสงบเจริญรุ่งเรือง ปลอดภัย ทำให้องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ครบถ้วน ที่แท้จริงแล้ว กิเลสหลอกลวง ทำให้เกิดเป็นวิบัติ เป็นภัยพิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการไหลเวียนของกิเลสในทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราได้รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดอย่างชัดเจน ให้รวบรวมรักษา เฉพาะธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ปล่อยวาง จากธรรมกิเลสทำให้ เกิดแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รวบรวมอยู่ใน ทุกตำแหน่ง ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ทำให้ธรรมทุกธรรมทำกิเลส เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดเพิ่มมากขึ้น ทำให้การยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางจากกิเลส เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดความก้าวหน้า รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เกิดการประกอบธาตุ เป็นส่วน ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ได้ผลลัพธ์ของการขยายขนาด นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เดิม เป็นพื้นที่ ของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกกิเลส ยึดพื้นที่ สร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การขยายขนาดของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่กิเลสทำให้มีขนาดเล็ก ได้ขยายขนาดมากขึ้น ขยายขนาด ให้เข้าสู่ขนาดเดิมที่เคยมีขนาด ที่ใหญ่เท่ากับนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้รับรู้ ได้ถึงกิเลส วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ภัยพิบัติ ความผิดปกติ ที่ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่ได้สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มีเพิ่มมากขึ้น ที่เกิดจาก กิเลสที่รับรู้ว่ามีเพิ่มมากขึ้น ที่อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เป็นความก้าวหน้า ของการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก ทำทั้งหมด ที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา พัฒนาปรับปรุงให้เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกอยู่ นำให้เรา รับรู้ถึงการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้เรา รับรู้ หยุด นิ่งเฉย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง สงบ ร่มเย็นไม่เร่าร้อน มาก ขึ้นไปเรื่อยๆท่ามกลางวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำให้การพัฒนา ปรับปรุง ทำทั้งหมดที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้มากในเวลาที่รวดเร็ว จากการหยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตัวตนที่แท้จริงเป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มีจำนวนปริมาณ ที่มากกว่ากิเลส สามารถพัฒนาปรับปรุงทำกิเลส เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ทันที รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลส ที่อยู่ในขั้นตอนของการถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้มากในเวลาที่รวดเร็ว ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา อดทน เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นหยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จ อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ทานศีลสมาธิ ที่เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกขั้นตอน ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ได้เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรม สมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกัน อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก การพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ใน ร่างกายทุกท่อฐานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาส ให้ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบอกเกิดพัฒนา ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ ขึ้นเป็นส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ สร้าง ปกติ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อขยาย ครอบคลุม ไปยังทุกธรรม ให้ถูกปรับปรุงพัฒนาเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตน ให้สุขเจริญรุ่งเรือง ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงได้สำเร็จ เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ มากยิ่งขึ้นตลอด ได้เรียนรู้ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อปรับปรุงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา สร้างปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เพื่อรักษา ประคับประคองหล่อเลี้ยง ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุข สงบร่มเย็น ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีให้กับตัวเอง มีให้ซึ่งกันและกัน มาก ยิ่งขึ้น ที่เกิดจากทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของตนเองได้ สำเร็จ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ร่วมกันทำให้เกิดขึ้น ทำให้ได้ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ที่พัฒนาปรับปรุงจากธรรมทุกธรรม ให้ได้เป็นเจ้าของ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก